สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่นอกบ้านนะคะทุกคน วันนี้ นั่งตรงระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงบ้านนะ วันนี้ก็กินอันนี้นะคะ หม่าล่า เส้นหม่าล่านะคะคลุกกับซอสนะคะ แล้วก็มีผัก วันนี้ ไม่มีโปรตีนนะ ไม่มีโปรตีน กินเป็นผัก เส้นอะมันเป็นเส้นมันเทศนะคะทุกคน เส้นหม่าล่า มันเหนียว มันนุ่ม มันเหนียวนะ นี่นะ เนี่ย เห็นไหม เป็นแบบ หนังสติ๊กได้เลยอะ แต่พี่ว่าต้มนานนะ ต้มนาน รีบนะเมื่อกี้ ไม่ได้แกะ รีบ ต้ม นะ รีบต้มไปหน่อย ล้างๆก็ใส่เลย พอจะกินก็ลำบาก <laughs> นะ มันนัวนะ มันแบบ ชาลิ้นนิดๆนะคะ อร่อย กินน้ำ กินน้ำ นี่ เอ้ย เหมือนฟ้าผ่า เหมือนฟ้าผ่า เย็นๆน่าจะฝนตก เย็นๆน่าจะฝนตกนะฮะ หวาน เสียงนก นกร้อง นก เหมือนนกฮูกไหม นกฮูกไม่ได้ร้องแบบนี้นี่หว่าหรือว่านกอีแสะ นกอะไรไม่รู้ นกเยอะนกเยอะน้องกวางเยอะ กวางเยอะ สัตว์ป่านะเยอะ แรคคูนที่รู้จักนะ แล้วก็อะไรอ่ะไอแมงที่มันแบบ ขุดดินอ่ะที่แบบขุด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 อย่างเงี้ยอันนั้นก็เยอะค่ะ ขุดตามดิน เยอะมาก กระรอก กระรอกนี่พี่บอกเลยนะว่าเป็นแบบ เยอะมาก แต่ละตัวนี่แบบเหมือนไปฟิตเนสมาน่ะ กล้ามใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะ บึกๆเลยอะ กระรอกนะ ไม่ชอบมาตรง ต้นไม้บ้านพี่นะกระรอก แต่ละตัวนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เธอมาเอากระดาษทิชชู่มา เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้ไม่ค่อยหิวนะ รู้สึกไม่ค่อยหิวแต่ว่า รู้สึกอยากกิน ไม่ค่อยหิวนะ บรอกโคลีก็เก่าแล้ว <laughs> บรอกโคลี ซื้อไว้ใส่ตู้เย็น มันไม่ได้เสียนะทุกคน แต่ว่ามันแค่นานเฉยๆแล้วก็ต้ม เอาไปลวก เอาให้แบบ ไข่พยาธิตื่นตัวนิดนึง สะดุ้งไง <laughs> พี่พันนี้พูดอะไรก็ไม่รู้เนาะ เหมือนมันร้องหา ตัวผู้ตัวเมียกันป่ะ มันมีเสียงร้องรับแล้วก็เสียงตอบ รับกับตอบอันเดียวกันไหม โอ้ย ฟ้าผ่า เมื่อตอนเช้ายังแดดออกเลยทุกคน พี่ว่าลาทุกคนไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ คนจะเบื่อเอา โอเค ถ้าชอบวิดีโอของพี่นะคะ กดติดตามให้พี่ด้วยนะ กดไลค์ให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน